ในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำความคุ้นเคยนะทำความรู้จักกับเลขลบ หรือที่เรียกว่า negative number นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เรานับเลขเนี่ยเราก็นับเป็นเลขบวกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเลขลบเนี่ยเราก็เจออยู่เป็นประจำเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น อ่ะก่อนที่ยกตัวอย่างนะครับพูดถึงนี่ก่อนละกัน เลขลบก็คือเลขที่ less than zero นะครับ ก็คือว่าเป็นเลขที่น้อยกว่าเลขศูนย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการวัดอุณหภูมินะครับ เป็นองศาเซลเซียส เช่น อ่ะลองวาดเป็นเส้นจำนวนดู ถ้าเกิดตรงนี้คือศูนย์องศาเซลเซียสหนึ่งองศาเซลเซียส แล้วก็สององศาเซลเซียส แล้วก็สามองศาเซลเซียส สมมุติว่าในตอนนี้อุณหภูมิคือสามองศาเซลเซียส แล้วก็มีคนทำนายว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิจะลดลงสี่องศาเซลเซียส ถามว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเกิดอุณหภูมิลดลงหนึ่งองศาก็จะเป็นสององศา ถ้าเกิดลดลงสององศาก็จะเป็นหนึ่งองศา ถ้าลดลงสามองศาก็จะกลายเป็นศูนย์องศา ซึ่งถ้าเกิดจะลดลงสี่องศาเนี่ยเราก็ต้องลงไปอีกหนึ่งหน่วยนะฮะต่ำกว่าศูนย์ หนึ่งหน่วยต่ำกว่าศูนย์เนี่ยเรียกว่าเป็นเลขลบหนึ่งซึ่งถ้ามองจากเส้นจำนวนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าถ้าเราไปทางด้านขวาของเส้นจำนวน เราก็จะเห็นเลขบวก ถ้าเรามองทางด้านขวานะครับของเลขศูนย์เนี่ยก็จะเห็นเป็นเลขบวก แต่ถ้าเกิดว่าเรามองทางด้านซ้ายของเลขศูนย์เราก็เห็นเป็นเลขลบ อันนี้เลขลบสามนะครับมันเป็นเลขที่น้อยกว่าเลขลบหนึ่งเช่นบอกว่าลบสามเนี่ยก็หมายถึงว่าเรามีความร้อนน้อยกว่าลบหนึ่งนั่นคือนะครับถ้าเรามาดูก็คือว่าเลขลบหนึ่งร้อยเนี่ยครับมันน้อยกว่าเลขลบหนึ่งอยู่เยอะเลยนะครับก็คือบอกว่าเป็นเลขลบหนึ่งร้อยนะครับมัน much smaller ก็คือน้อยกว่าเลขลบหนึ่งอยู่เยอะเลยคือถ้าเรามองว่าเลขติดลบเนี่ยมันก็คือเป็นการขาดขาดไปนะครับก็คือถ้าเกิดว่าลบหนึ่งร้อยก็คือว่ามันขาดไปเยอะเลยขาดไปเรื่องหนึ่งร้อยหน่วยเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าเลขลบหนึ่งขาดไปแค่ลบหนึ่งแค่แค่หนึ่งหน่วยเองคราวนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเ, เรื่องของบัญชีธนาคาร เช่นบอกว่าตอนนี้วันนี้เรามีเงินอยู่สิบดอลลาร์นะครับ แล้วก็ จับจ่ายไปนะครับ เท่ากับ สามสิบ ดอลลาร์คำว่า spend ก็คือจับจ่ายไป คือจริงๆมันก็ เราใช้เงินมากกว่าที่เรามี นะครับ คราวนี้มาดูว่าเอ๊ะแล้วบัญชีเราเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง ก็เช่นเคยนะครับ เราก็ลองมาวาดเป็นเส้นจำนวนดู คือถึงตอนนี้ถ้าเราจับจ่ายมากกว่าที่เรามีอยู่นะครับ เราก็จะเป็นหนี้ธนาคาร เพราะฉะนั้นถ้าในพรุ่งนี้นะครับ ถามว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่ ก็คือ มันก็ต้อง คือที่เราใช้ไปเนี่ยมันจะเกินที่เรามีอยู่ นะครับ เป็นจำนวน ยี่สิบ ดอลลาร์ ถามว่า ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยมาจากไหน ก็บอกว่าต้องมาจากธนาคาร ก็คือเราเป็นหนี้ธนาคารอยู่ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะเป็นหนี้ธนาคารอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเรามีเงินในบัญชีเนี่ย เงินยอดคงเหลือในบัญชีนะครับ อยู่ติดลบ ยี่สิบ ดอลลาร์ คราวนี้ถ้าเราวาดเป็นเส้นจำนวนดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เราเริ่มต้นมีเงินเนี่ยครับที่ สิบ ดอลลาร์ แล้วเราจับจ่ายไปทั้งหมด สามสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็คือว่าเราก็ต้องเลื่อนไปทางด้าน ซ้ายมือนะครับ สามสิบ หน่วยนะครับ สังเกตว่าเราก็ถ้าเราจ่ายไปทีละสิบหน่วยสิบหน่วยนะครับ จนกระทั่งจ่ายไปทั้งหมด สามสิบ หน่วยนะครับ เราก็จะเหลืออยู่ที่ลบยี่สิบดอลลาร์ ซึ่งระยะทางตรงนี้นะครับ ที่เราจับจ่ายไปเนี่ย ก็คือสิ่งที่เรา spend ก็คือจับจ่ายไปทั้งหมดอยู่ สามสิบ ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นก็คือไอเดียก็คือว่าถ้าเราจับจ่ายไปนะครับ เราก็จะลบ นะครับออกไป แต่ถ้าเกิดว่าเลขมันน้อยกว่าศูนย์เมื่อไหร่เนี่ยนะครับ ก็จะกลายเป็นเลขติดลบทันที แต่ถ้าเราบวกเลข เช่นบอกว่าเราได้เช็คนะครับ เข้ามาที่บัญชีของเรานะครับ ก็ เราก็จะ เคลื่อนไปทางด้านขวาของเส้นจำนวน คราวนี้มาดูโจทย์ที่ เป็นคณิตศาสตร์เพียวๆดูนะครับ ก็คือว่า สามลบสี่ ได้เท่าไหร่ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเคยเจอมาแล้วในโจทย์ในตัวอย่างของอุณหภูมิ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการลบสี่ก็คือเราเลื่อนนะครับไปทางด้านซ้าย ลบสี่หน่วย สามลบสี่ก็ได้เป็นลบหนึ่ง ซึ่งวิธีการคิดนะครับ ก็อยากจะให้คิดถึงเส้นจำนวนไว้ อันนี้อีกโจทย์หนึ่งนะครับก็คือว่าสองลบแปดได้เท่าไหร่ แล้วก็มาดู วิธีการคิดนะครับก็คือเราก็วาดเป็นเส้นจำนวน เดี๋ยววาดใหม่นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่สองแล้ว ถ้าเกิดว่าจะ ลบด้วยแปดก็คือว่าเราต้องเลื่อนไปทางด้านซ้ายแปดหน่วย ถ้าเลื่อนไปสองเนี่ย เลื่อนไปทางด้านซ้ายสองเนี่ยก็ผลคือศูนย์แต่ว่ายังไม่พอเพราะว่าเราต้องการลบด้วยแปด เพราะฉะนั้นเราก็ลบเพิ่มอีกนะครับเลื่อนไปทางด้านซ้ายอีกหกหน่วยของเลขศูนย์ ถามว่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ ลบห้าแล้วก็ลบหก เพราะฉะนั้นสองลบแปด ก็ได้เป็นลบหก ก็บอกว่าสองลบสองเนี่ยได้ศูนย์แต่ถ้าเกิดสองลบแปด ก็ได้เป็นลบหกก็คือ หกหน่วยต่ำกว่าศูนย์ อ่ะดูตัวอย่างเพิ่มเติม ทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่าลบสี่ ลบด้วยสอง ได้เท่าไหร่ ก็ลองวาดเป็นเส้นจำนวนดู มีเลขศูนย์ แล้วก็ลบหนึ่งลบสอง ลบสาม ลบสี่ นี่คือจุดที่เราจะเริ่มต้นนะที่ลบสี่ คราวนี้ลบสี่เนี่ยก็จะ เลื่อนไปทางซ้ายอีกลบสองเอ้ยโทษทีฮะเลื่อนไปทางด้านซ้ายสองหน่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลองเลื่อนดูแล้วผลก็คือเป็นลบหก คราวนี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เริ่มต้นที่ลบสาม ถ้าเราเอาลบสามเนี่ยบวกด้วยสอง อ่ะเริ่มต้นที่ลบสามคราวนี้การบวกด้วยสองเนี่ยก็คือเป็นการเลื่อนไปทางด้านขวา เพิ่มไปหนึ่งกลายเป็นลบสอง แล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่ง ซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยมันก็จะ คล้ายๆกับเรื่องของนิยามของการบวกและก็การลบนะครับ เช่นบอกว่าถ้าเราเอาเลขลบหนึ่งเนี่ยลบด้วยสอง คือเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าเรา เริ่มต้นเนี่ยที่ลบหนึ่ง แล้วก็ ลบไปด้วยสองก็คือวิ่งนะครับไปทางด้านซ้าย สองหน่วย ในวิดีโอถัดไปก็จะพูดถึงเรื่องของการลบด้วยเลขลบ